มาพูดถึงเรื่องของการเงินเป็นเรื่องใกล้ตัวกันสักหน่อยนะครับเพราะว่ามีความเคลื่อนไหวการขึ้นอัตราดอกเบี้ย ทางธกส.นะฮะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยเงินฝากเงินกู้ตามทิศทางดอกเบี้ยนโยบายนะครับ คือผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.นะฮะนายฉัตรชัยศิริไลเนี่ยนะฮะ บอกว่าตามที่คณะกรรมการนโยบายการเงินหรือว่ากนง.มีมติปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายร้อยละ 0.25 ต่อปี จากอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ร้อยละ 1.50 ต่อปีมาอยู่ที่ร้อยละ 1.75 ต่อปี ก็ให้มีผลตั้งแต่วันที่ 29 มีนาคม 2566 นะครับตามแนวโน้มเศรษฐกิจไทยที่ มีการขยายตัวต่อเนื่องครับ จากภาคการท่องเที่ยวแล้วก็การบริโภค ภาคเอกชนเป็นสำคัญ ธกส.จึงมีมติปรับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและก็เงินกู้ เพื่อให้สอดคล้องกับอัตราดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ โดยมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเงินฝากร้อยละ 0.05 ถึง 0.60 ต่อปี เพื่อส่งเสริมการออมแล้วก็เพิ่มผลตอบแทนให้กับผู้ฝาก ได้รับประโยชน์เพิ่มขึ้นนะครับ ขณะเดียวกันก็ได้มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ทุกประเภทร้อยละ 0.25 ต่อปี ประกอบด้วยอัตราดอกเบี้ยลูกค้ารายคนชั้นดีก็คือ MRR จากร้อยละ 6.625 ปรับขึ้นเป็นร้อยละ 6.875 ครับ อัตราดอกเบี้ยลูกค้าสถาบันและก็นิติบุคคลชั้นดีก็คือ MLR จากร้อยละ 5.25 ปรับขึ้นเป็นร้อยละ 5.375 และอัตราดอกเบี้ยประเภทเงินเบิกเกินบัญชีก็คือ MOR นะครับ จากร้อยละ 6.50 ปรับขึ้นเป็นร้อยละ 6.750 ก็มีผลบังคับใช้นะตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2566 เป็นต้นไปครับ แล้วก็เพื่อเป็นการแบ่งเบา และลดภาระของเกษตรกรนะครับที่ กำลังอยู่ในช่วงฟื้นตัวจากสถานการณ์โควิด -19 แล้วก็ผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจนะฮะ ธกส.เนี่ยยังมีสินเชื่อในโครงการพิเศษต่างๆ ที่มีอัตราดอกเบี้ยต่ำกว่าดอกเบี้ยปกติครับเช่นสินเชื่อธุรกิจชุมชนสร้างไทย อัตราดอกเบี้ยนะครับร้อยละ 0.01 สินเชื่อ SME เสริมแกร่ง สินเชื่อสานฝันสร้างอาชีพอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 4 เป็นต้นนะครับ นอกจากนี้แล้วก็ยังมีมาตรการนะครับในการดูแลและก็ช่วยเหลือลูกค้าที่มีปัญหาหนี้สินแบบครบวงจรเลย นะก็ประกอบไปด้วยมาตรการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ มาตรการฟื้นฟูอาชีพมาตรการจ่ายดอกตัดต้น มาตรการจ่ายต้นปรับงวดเพื่อลดความกังวลใจในเรื่องหนี้ การให้คำปรึกษาด้านการจัดการหนี้ทั้งในและก็นอกระบบ การสนับสนุนนะครับให้ลูกค้าบริหารจัดการหนี้ผ่านแนวทางมีน้อยจ่ายน้อยมีมากจ่ายมาก พร้อมสร้างแรงจูงใจโดยคืนหรือว่าลดอัตราดอกเบี้ย สำหรับผู้ที่ชำระหนี้ เพื่อให้เกษตรกรลูกค้ามีกำลังใจในการแก้ไขปัญหาหนี้ของตนเอง ควบคู่กับการเติมสินเชื่อใหม่ ภายใต้อัตราดอกเบี้ยต่ำนะครับเพื่อเสริมสร้างสภาพคล่องในการใช้จ่ายแล้วก็การลงทุน อันนำไปสู่การสร้างงานสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรอย่างเข้มแข็งอย่างยั่งยืน แต่ว่าหากว่าเพื่อนๆนะฮะมีข้อสงสัยเนี่ยก็ติดต่อสอบถามธ.ก.ส.ได้ทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะฮะ ก็พยายามหยิบยกเรื่องการเงินการธนาคารเนี่ยมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับใครที่เป็นเกษตรกรมีหนี้สินอะไรตรงนี้อยู่ นะอัตราดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นแล้วก็มองว่าเป็นโอกาสของเราแล้วกันนะฮะ